สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่าการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม Dummy Return ครับ
บทที่สามสิบเมตตาปริตร หลานชายลับสายตาแล้ว ยายก็หมดเรี่ยวแรงแข้งขาอ่อนปวกเปียก แม่จวนต้องเรียกลูกสาวมาช่วยกันประคองมารดาเข้ามาข้างใน จะทำคนเดียว หรือก็ไม่ไหว ด้วยยายตัวใหญ่และอ้วนกว่า ยายเป็นลมเหรอจ๊ะแม่ นางสาวจำแลงถามมารดา แม่เป็นลมเหรอจ๊ะ แม่จวนไม่แน่ใจ ถึงถามยายอีกต่อหนึ่ง สงสัยจะเป็นลม คนอายุย่างแปดสิบห้าหลับตาตอบ มีน้ำใสๆไหลออกมาจากหน่วยตาทั้งสองข้าง ก็ดีสิยาย เป็นลมน่ะดี จะได้ไม่ร้อน นางสาวจำแลงโพร่งออกมา คราวนี้ยายลืมตาด่าหลานสาวว่า นางเด็กเวร ไม่รู้จักกาลเทศะ แม่จวนทำไมไม่รู้จักอบรมบ่มนิสัยลูกสาวบ้าง แม่จวนพลอยถูกตำหนิไปด้วย อย่าไปถือสาหาความอะไรกับมันเลยจ้ะแม่ นางคนนี้มันไม่ค่อยจะเต็มบาทเต็มเต็งเหมือนชาวบ้านเขา ทิดพองยังเรียกมันว่านางสามสลึง ลูกสาวยายพูดเข้าข้างพี่สาวหนุ่มเจริญ เอาเลยช่วยกันรุมว่าข้าให้แหลกไปเลย ข้าไม่เถียงแล้ว ประเดี๋ยวจะมาหาว่าอกตัญญูไม่รู้บุญคุณคนอีก วันนี้อีจำแรงขอแสดงความกตัญญูให้แม่และยายได้ด่าตามสบาย เชิญเลยจ้ะ รอน ลอยหน้าลอยตาท้าทาย อย่ามัวแต่มาพูดมาก ไปหายาหม่องยาดมมาเร็วๆเข้า แม่จวนว่า อยู่ที่ไหนละยาย ยาหม่องยาดมอยู่ที่ไหน หล่อนถามเจ้าของเรือน อยู่ในเชี่ยนหมากนั่น ยายตอบ เลิกกินหมากแล้วเชี่ยนหมากของยายก็กลายเป็นที่เก็บหยูกยาประจำบ้าน ก็หลานชายคนโปรดนั่นแหละเป็นคนแนะนำ นางสาวจำแลงลุกขึ้นไปยกเชี่ยนหมากมาตั้งข้างๆคนเป็นลม แม่จวนจัดการเยียวยาให้มารดาพร้อมกับบีบนวดให้ ดีขึ้นไหมจ๊ะแม่ ค่อยยังชั่วแล้ว ยายตอบทั้งๆทที่หลับตา นางสาวจำแลงก็มาช่วยเปิดประตูลมที่ข้อเท้าให้ผู้บังเกิดเกล้าของมารดา หักอกหักใจเสียบ้างเถอะแม่ ไอ้หนูเข้าไปดี ทำลืมลืม เสียเดี๋ยวเขาก็กลับมา เชื่อข้าสักครั้งเถอะ มารดาหนุ่มเจริญปลอบผู้บังเกิดเกล้า ทั้งที่เธอเองก็ไม่อาจจะหักใจได้ น้ำหูน้ำตา ไม่รู้มาจากไหน ไหลพรากพรากยังกับทำนบพัง ก็ข้าเลี้ยงของข้ามาตั้งนาน คราวนี้ยายลืมตาพูด แล้วข้า ไม่ยิ่งกว่าแม่หรอกหรือ เขาเป็นลูกชายคนเดียวของข้า แม่ยังมีลูกชายตั้งหลายคน พูดพลางใช้แขนปาดน้ำตา แต่ข้าไม่ได้รักคนไหนเท่าไอ้หนูของข้า ลูกๆพากันทอดทิ้งข้าไปอยู่กับผัวกับเมีย มีแต่เขานั่นแหละ ถึงไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูก เขาดีต่อข้ายิ่งกว่าลูกแท้ๆด้วยซ้ำ ยายถือโอกาสตำหนิลูกๆ แต่ถึงจะโศกเศร้าไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นมา สู้ไปไหว้พระสวดมนต์ให้เขาดีกว่า คนเป็นลูกชักชวน คำพูดของบุตรสาวทำให้คนที่เป็นจุลโสดาบัน ระลึกได้ จึงพูดขึ้นว่า จริงของเอง ข้าเป็นศิษย์พระพุทธเจ้า เหตุไฉนจะมาเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องแค่นี้ จำได้แล้ว บทสวดทำวัดเช้าที่ข้าสวดอยู่ทุกวัน อัปปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโขปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ความประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ พูดพลางปลายตาไปทางหลานสาว เพื่อจะบอกว่าหล่อนคือสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ไม่เห็นจะยากเลยยาย ถ้ายายทุกข์ เพราะอยู่กับคนที่ไม่รัก ยายก็ทำใจให้รักเขาสิสิจะได้ไม่ทุกข์ นางสาวจำแลงแนะนำ ข้าจะพยายาม ยายแบ่งรับแบ่งสู้ ข้าจะช่วยยาย รับรองว่ายายจะต้องลืมเจ้าแกะไปเลยละ เพราะอย่างน้อย ข้าก็จะไม่โกหกยาย ไม่ขโมยเงินยายไปเล่นทอยกอง นางจำแลง ยายเรียกชื่อหลานสาวด้วยเสียงที่ค่อนข้างดัง จ้า เจ้าของชื่อขานรับเสียงหวาน ยังจะมาทำหน้าทะเลน นี่นะข้าจะสอนเองให้รู้ ขอให้จำใส่ใจไว้เลยว่า คนดีจริงเขาจะไม่เอาความไม่ดีของคนอื่นเข้ามาพูด เพราะการกระทำเช่นนั้นย่อมแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวเองน่ะไม่ใช่คนดี คนที่ว่าคนอื่นเปล่าๆว่าเลวอย่างนั้นอย่างนี้ และยกตัวอย่างดีเลิศประเสริฐกว่าใครๆ คนฉลาดเขาฟังแล้วเขาก็ตัดสินได้ทันที ว่าคนนั้นหาใช่คนดีจริงไม่ นอกเสียจากคนโง่เท่านั้นที่จะเอออห่อหมกด้วยจำเอาไว้ ยายหายเป็นลมแล้วใช่ไหม เพราะข้าทีเดียวนะเนี่ย หลานสาวคร้านที่จะฟังยายเทศ จึงเปลี่ยนเรื่องพูดเสียทันใด ไม่ใช่เพราะเองหรอก แต่ข้าทำใจเองได้ต่างหาก ยายไม่ยอมยกความดีให้หลานสาว แม่ ข้าว่าเราเข้าห้องพระไปสวดมนต์ให้ไอ้หนูดีกว่า แม่จวนชวนมารดา ดีเหมือนกัน เมื่อเช้า ข้าก็ให้ไอ้หนูทำวัดเช้า พร้อมข้าไปหนหนึ่งแล้ว แต่ลืมชวนเขาสวดกรณียเมตตาสูตร เอ็งสวดได้ไม่ใช่หรือ ได้จ้ะ ข้าสวดอยู่ทุกคืน แม่สอนข้ามาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น และเอ็งสอนลูกหรือเปล่า ยายย้อนถาม ก็สอนเหมือนกันจ้ะ แต่พวกเขาไม่เอาทาน เลยสวดไม่ค่อยได้กัน ก็ลูกข้าดีเท่าลูกแม่ซิเมื่อไหร่ล่ะ เออไม่ต้องมายกย่องตัวเองให้ข้าฟังหรอก คนมีลูกดีเพราะเขาทำบุญมาดี ส่วนเองก็คงจะไม่ค่อยได้ทำบุญ ยายสอนแม่อยู่แมบแมบว่าไม่ให้ยกย่องตัวเอง เสร็จแล้วยายก็มาเป็นซิเอง หลานสาวต่อว่า มันเรื่องของข้า เองเป็นเด็กก็อยู่ส่วนเด็ก ผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน แต่ข้าว่าก็ถูกของนางจำแรงมันนะแม่ มารดาหนุ่มเจริญแย้งเสียงเรียบ เองสองคนเป็นแม่ลูกกันก็ต้องเข้าข้างกันเป็นธรรมดา ยายกล่าวแก้ หากแต่แก้ไม่ตกเพราะลูกสาวแย้งอีกว่า แล้วข้ากับแม่ไม่ได้เป็นลูกแม่กันหรือยังไง คราวนี้ยายแซงทำเป็นไม่ได้ยิน บอกลูกสาวว่า จะไปสวดมนต์ก็ไปเดี๋ยวนี้แหละ จำแรงเอ็งจะไปสวดมนต์กับข้าหรือเปล่า มารดาแม่จวนหันไปถามหลานสาว ไม่หรอกจ้ะ ข้าไม่ชอบสวดมนต์ ชอบดูลิเกมากกว่า หลานสาวปฏิเสธ ฟังลูกเองพูดเข้าสิ ยายพูดกับแม่จวนแบบประชดนิดๆเด็กสมัยนี้เป็นอย่างนี้แหละแม่ จะให้ดีเหมือนสมัยข้าน่ะไม่ได้หรอก พอถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของนางจำแลง เห็นที่จะสวดมนต์ไม่เป็นกันแล้ว แม่จวนทำนายอนาคต เพราะพ่อแม่มันไม่ทำเป็นตัวอย่างนะสิ ทำไมจะไม่ทำ ข้ากับทิดพองพากันสวดมนต์ทุกคืน บอกให้ลูกๆสวด ไม่มีใครเชื่อฟัง ไม่เหมือนไอ้หนูของแม่ รายนั้นคงจะสวดได้หมดทุกบท เพราะอยู่กับยาย ถ้าอยู่กับพ่อแม่ก็คงไม่เอาถ่านเหมือนพวกพี่ๆนั่นแหละ คราวนี้ ยายนิ่ง หากพูดความจริงก็เท่ากับประจานหลานชายสุดที่รัก ครั้นจะพูดไม่จริงยายก็กลัวบาป ทางที่ดีที่สุดก็คือนิ่ง แม่ลุกไปห้องพระไหวหรือเปล่า หรือจะให้ข้ากับนางจำแลงช่วยพยุงไป ไหวสิ คนอย่างข้าไม่โศกเศร้านานให้บั่นทอนร่างกายและจิตใจของตัวเองหรอก นางจำแลงถ้าเองไม่ชอบสวดมนต์ก็ลงไปหาเก็บผักหักฟืนมาเตรียมไว้ ไม่ใช่รอให้มืดค่ำแล้วค่อยทำ ยายสั่งหลานสาวและก็เดินนำแม่จวนเข้าไปในห้องพระเพื่อสวดกรณียเมตตสูตรด้วยกัน ออกจากห้องพระแล้วแม่จวนจึงพูดขึ้นว่า แม่ ข้าอยากรู้ว่าสูตรนี้มีความเป็นมาอย่างไร แม่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ ข้าเคยเล่าให้ฟังแล้วสมัยพวกเองยังเด็กๆจำไม่ได้หรือ ลืมหมดแล้วจ้ะ เรื่องจำเก่งเนี่ยต้องยกให้แม่กี่ปีกี่ปีก็ยังไม่ลืม นี่ถ้าข้าอายุเท่าแม่ คงจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อตัวเอง เอาละไม่ต้องพูดให้มันเยินเยอะเสียเวลาไปหรอก อยากฟังก็จะเล่าให้ฟัง แล้วยายก็ตั้งต้นเล่าความว่า กรณียเมตตสูตรนี้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เมตตปริตร เป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่ภิกษุห้าร้อยรูป ผู้ซึ่งเดินทางมาเฝ้าพระองค์ที่พระเชตวันมหาวิหาร ที่เรียกว่าวัดเชตวันใช่ไหมจ๊ะ นั่นแหละ ที่ท่านเศรษฐีอนาถบิณฑิกะสร้างถวายพระพุทธเจ้า ตอนสร้างเสร็จใหม่ๆได้ชื่อว่าอนาถบิณฑิการาม แต่ต่อมาคนพากันเรียกว่าวัดเชตวัน ตามเจ้าของชื่อเดิมคือเจ้าเชต วัดนี้อยู่ที่เมืองสาวัตถี เป็นเมืองที่พระพุทธองค์ทรงจำพรรษา อยู่นานถึงยี่สิบห้าพรรษา แหมแม่จำเก่งจริงๆ จำได้ละเอียดเสียด้วย คนเป็นลูกเอ่ยปากชม ก็ข้าชอบฟังเทศ พระท่านก็ช่างเทศ ข้าก็เลยช่างจำ อะไรที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ ข้าจะจำแม่นกว่าเรื่องอื่น คนความจำดีอรรถาธิบาย เล่าต่อเถอะแม่ ทำไมพระพุทธองค์ท่านจึงแสดงสูตรนี้แก่ภิกษุเหล่านั้น จะต้องมีเหตุที่ทำให้ทรงแสดงใช่ไหมจ๊ะ ถูกแล้ว คือภิกษุห้าร้อยรูปนี้ ได้มาทูลขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมจากพระพุทธองค์ แล้วจึงพากันไปหาที่สงบเพื่อบำเพ็ญจิตภาวนา ท่านเดินทางไปสู่ป่าซึ่งอยู่แถบภูเขาหิมาลัยห่างจากเมืองสาวัตถี ร้อยโยชน์ และก็ได้ไปอาศัยอยู่ตามโคนไม้ใกล้หมู่บ้าน เพื่อสะดวกในการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ พวกรุกขเทวดาที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ จึงต้องพากันอพยพลงมาอยู่ข้างล่าง เพราะมีคุณธรรมน้อยกว่าภิกษุ ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าอะไร คิดว่าท่านคงจะมาพักแรมเพียงคืนสองคืน แล้วก็จะเดินทางต่อไป ครั้นเห็นว่าท่านไม่ไปสักที จึงพากันมารังควานทำความเดือดร้อนต่างๆให้ เช่น ส่งเสียงโหยหวนฟังดูน่ากลัวบ้าง แสร้งทำเป็นผีหัวขาดหลอกหลอนบ้าง ปรากฏเป็นรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวบ้าง ภิกษุเหล่านั้นก็ขวัญเสียไม่เป็นอันได้บำเพ็ญจิตภาวนา จึงประชุมตกลงกันว่าจะกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วพากันเดินทางกลับมายังเชตวันมหาวิหาร กราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัสกรณียเมตตสูตร ซึ่งมีใจความสำคัญก็คือ ให้สัตว์โลกทั้งหลายจงมีเมตตาต่อกัน เมื่อภิกษุเหล่านั้นท่องจำคำสอนได้แล้วก็กลับมายังที่เดิม และเจริญเมตตากระทั่งรุกขเทวดาเหล่านั้นกลับมาเป็นมิตรด้วยในที่สุดภิกษุห้าร้อยรูปก็ได้บำเพ็ญเพียรจิตภาวนา โดยไม่ถูกรบกวนจากพวกรุกขเทวดาเหล่านั้น อีกทั้งยังได้บรรลุอรหัตผล เป็นพระอรหันต์โดยถ้วนทั่ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ คนฟังยกมือขึ้นพรางกล่าวอนุโมทนา แม่เทศเก่งจริงๆ นี่ถ้าเป็นพระคงไม่มีใครเทศสู้ได้ ข้าดีใจที่มีแม่เก่งอย่างนี้ คนอายุย่างแปดสิบห้ารู้สึกเขิน จึงว่า เอ็งไม่ต้องมายอข้าหรอก ข้าไม่ใช่คนบ้ายอ ว่าแต่ว่าคืนนี้จะค้าง หรือว่าจะกลับล่ะ ค้างจ้ะ ข้าตั้งใจจะอยู่เป็นเพื่อนแม่ จนกว่าทิดพองจะกลับจากบางกอก แม่คงไม่ว่าอะไรนะจ๊ะ ข้าจะไปว่าอะไรดีสิอีกจะได้อยู่เป็นเพื่อนกัน อย่างน้อยก็ให้นางจำแลงมันเป็นงานเป็นการเสียก่อน ข้าคนเดียวคงไม่มีแรงสอนมัน แล้วแม่ไม่กลัวเปลืองข้าวหรอกหรือ ข้ากินจุนะ แม่จวนแซงเย้ามารดา ข้าวข้ามีตั้งยุ้งเองมีปัญญากินหมดก็ตามใจสิ นี่ไอ้หนูก็ซ้อมข้าวไว้ให้ตั้งกระสอบ ลูกข้าคนเนี้ยมันดีจริงๆลูกข้าต่างหากล่ะเขาเป็นลูกข้าเป็นหลานแม่ ลูกสาวชี้แจง ก็ข้าเลี้ยงเขามาเขาก็ต้องเป็นลูกของข้าสิถึงจะถูก เรื่องอะไรจะมาตู่ลูกคนอื่นเขาไอ้หนูเป็นลูกข้า ส่วนลูกแม่น่ะ ทิดศิลป์ยังไงล่ะ แม่มีลูกชายกี่คนจำได้หรือเปล่า ทำไมข้าจะจำไม่ได้โดยเฉพาะคนที่จีเจริญนั่นน่ะข้าจำได้แม่นเลยทีเดียว ยายแซงเย้าลูกสาวบ้าง เอาเถอะ ข้าไม่อยากเถียงกับแม่ก็ได้ ถ้าแม่อยากได้ไอ้หนูของข้าเป็นลูกของแม่ ข้าก็ตัดใจยกให้ ว่าแต่ว่าป่านนี้จะไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ คำพูดของลูกสาวทำให้ยายคิดถึงหลานชายคนโปรดขึ้นมาอีก จึงรำพันว่า โธ่ทูลหัวของยาย คงจะนั่งหลังขดหลังแข็งอยู่ในเรือแดงขาล่อง อีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะถึงบางกอก ทิดพองเขาว่า จะถึงกี่โมงนะ ยายถามลูกสาว ตีสี่จ้ะ ถ้าออกจากบ้านเราบ่ายสองจะไปถึงบางกอกตีสี่ ยายนับนิ้วขยุกขยิกอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ว่า โอ้โห ใช้เวลาเดินทางตั้งสิบสี่ชั่วโมงเชียวหรือ แบบนี้ผู้โดยสารก็พากันเมื่อยแย่ บางกอกนี่มันไกลจังเลยนะ เห็นทิดพองเขาว่าเรือต้องแวะเติมน้ำมันกลางทางด้วย ก็เลยทำให้เสียเวลา ข้าไม่คิดจะไปเหยียบบางกอกก็เพราะเหตุนี้เอง แม่ล่ะอยากไปเที่ยวบางกอกกับเขาไหม ไม่ละ ข้าไม่อยากไปตายในเรือ ขอตายสบายๆในบ้านเรานี่แหละ ข้าคิดถึงไอ้หนูเหลือเกิน พูดแล้วก็ตั้งท่าจะร้องไห้ ไม่เอาน่ะ ถ้าแม่ร้องห่มร้องไห้เดี๋ยวมันก็จะเป็นลางไม่ดีกับไอ้หนูนะ ข้าว่าเราลงไปดายหญ้าในสวนกันดีกว่าหญ้ารกเชียว ไอ้หนูเขาไม่ค่อยมีเวลา เห็นว่าออกไปรับจ้างเลี้ยงเป็ดเพื่อหาเงินไปเรียน ขยันไม่มีใครเกินละไอ้หนูของข้าคนนี้ ดีแล้วล่ะแม่ เขาขยันดีกว่าขี้เกียจ คนขี้เกียจไปอยู่กับใคร เขาก็ไม่อยากให้อยู่ด้วย ลูกทั้งท้อง ข้าก็เห็นไอ้หนูนี่แหละ ที่จะเอาดีได้ ถ้าอย่างนั้นเราลงไปดูสวนกันเถอะ หาอะไรทำซิบ้างจะได้ไม่มีเวลาคิดถึงไอ้หนูของข้า ยายบอกลูกสาว และสองแม่ลูกก็จึงพากันลงเรือนไป ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มเข้ามาปกคลุมอาณาบริเวณ เรือแดงยังคงแล่นล่องไปตามลำน้ำด้วยความเร็วสม่ำเสมอ ในท้ายเรือจุดตะเกียงรั้วขึ้นสองใบ ห้อยไว้หน้าลำเรือใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งห้อยไว้ข้างท้าย ผู้คนในเรือพากันกินอาหารที่เตรียมมา ส่วนใหญ่เป็นข้าวเหนียว ข้าวต้มหัวงอก และก็ข้าวหลาม ด้วยว่าสะดวกต่อการพกพา และยังไม่บูดง่าย พวกเขาต้องกินอาหารในเรือถึงสามมื้อ จึงต้องจัดเตรียมให้เพียงพอ จะได้มีหิวกลางทาง โก๊ะโก๊ะตื่นเถอะมืดแล้ว หนุ่มเจริญสะกิดคนที่นอนหลับไหลอยู่บนตัก แม้จะรู้สึกเมื่อย หากก็ต้องทนด้วยเวทนาเพื่อน หนุ่มกรรเชียงงัวเงียลุกขึ้น นั่งปากถามว่า ถึงไหนแล้วเนี่ย ข้าหลับไปนานเองคงเมื่อยแย่ พูดอย่างรู้สึกเกรงใจ ไม่เป็นไรข้าทนได้ ว่าแต่เองเธอรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ถามอย่างอาทร ดีขึ้นมาก นี่ถ้าไม่ได้นอนตักเองข้าคงแย่เหมือนกัน ขอบใจเองมากนะเพื่อน ข้าจะหิวแล้วละ เรามากินข้าวกันดีกว่า ตกลง ข้าเองก็หิว นี่ยายข้าเตรียมเสบียงเผื่อเองด้วยนะ แม่ข้าก็เตรียมมาเผื่อเองเหมือนกัน ตอนแรก ข้าจะทำไก่ย่างมากินกับข้าวเหนียว อุตส่าห์ฆ่าไก่ตั้งสองตัว พ่อข้ากลับให้เอาไปถวายท่าน สมภารด่าข้ากับแม่ยกใหญ่เลย แกว่าจะเดินทางไม่ควรฆ่าสัตว์ เดี๋ยวจะเป็นลางไม่ดี ถูกของพ่อเอง เมื่อวานป้าเหลี่ยมก็จะเชือดไก่มาย่างให้ข้า แต่ข้าไม่ยอม ก็ด้วยเหตุผลเดียวกับพ่อเองนั่นแหละ ถึงว่าสิที่ข้าท้องเสียแล้วก็มาเมาเรือ คงเป็นเพราะบาปกรรมก่อนเดินทางนี่เอง คนพูดใจเสียขึ้นมาอีก ช่างเถอะไหนๆมันก็ผ่านไปแล้วกินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวข้าจะไปเรียกพ่อข้าก่อน หนุ่มน้อยเดินไปหาบิดา แล้วบอกความประสงค์ ทิดพองกลับบอกลูกว่า กินกันเถอะพ่อถือศีลแปด แต่วันนี้ไม่ใช่วันพระนี่ครับ ถึงไม่ใช่ก็ถือได้ พ่อตั้งใจจะรักษาอุโบสถศีลตลอดชีวิต แม่เจ้าเขาอนุญาตแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมขออนุโมทนาด้วยครับ ลูกชายประนมมือนบไหว้บิดาแล้วกลับมานั่งที่ของตน จากนั้นหนุ่มน้อยทั้งสองก็จัดแจงกินอาหารมื้อเย็นกันอย่างอร็ดอร่อย เพราะอยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนด้วยกันทั้งคู่